M48! Woo! Everybody! Alive like you never seen before! All right, here we go! Everyone live stand by! These ladies are coming down to perform for you! Are you ready? Are you ready? CGM48! CGM48! Yeah, come on! Are you ready?
ไม่พูดแล้วไม่พูดจริงๆว่าพยายามเราจะไม่พูดอีก เพราะฉันรู้แล้วว่าเธอทำมันเต็มที่ทุ่มเทสุดๆแต่ก็ได้แค่นี้ แค่นี้ก็พอใจแล้วใช่ปะ ไม่จำเป็นต้องจริงจังกันเกินไป เธอวิ่งแล้ววิ่งแล้วรู้ว่ามันเหนื่อยแค่เดินก็พอไม่ใช่แต่ถ้ามันไม่นานถ้าเราพักกันก็ดี พวกเรามันรู้ทุกคนนั้นต่าง ก็อยากจะพักขี้เกียจกันบ้าง บางทีก็อยากเปลี่ยนไปไม่เป็นอย่างเก่า สิ่งนี้แหละจะคอยกระตุ้นเรา ก็คนที่แพ้อย่างนี้ ทำไมไม่ลองวิ่งดูสักทีสักทีได้หรือเปล่า ลองทำดูครั้งนี้สักคราว ทำให้เต็มที่สักครั้งถึงแม้ว่าจะยังไม่ถึงจุดหมาย ลองนะแค่นิดๆลองแค่10 วิให้เป็นครั้งแรกในรอบหลายๆปีสุดแรงวิ่งเลย ไซโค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 ความรู้สึกนี้ทั้งไว้เลย 頑張れ
ความรู้สึกสิ้นหวังเนี่ยไม่เท่เนอะ ฉันน่ะนับถือคนที่ทำทุกอย่างออกได้อย่างเต็มที่นะ แต่บางทีก็สงสัยว่าพวกเขาไม่เหนื่อยกันหรือไง ฉันเองก็จะทำมันเหมือนกันนะในแบบของฉัน
บางคนทุ่มเทแรงกายใจมากมายอยู่ที่ใครจะลงแรงไปมากเท่าไหร่ เหงื่อบางคนไหลเพราะใช้พลังกายและบางคนสู้หายใจ เข้าไปสู่ต่อเต็มที่เลย เมื่อเคยเห็นความตั้งใจแล้วจริงๆ ต่อจากนี้ต้องเริ่มมีคนยอมรับแล้ว เก็บรักษาทุกความตั้งใจในใจไว้กับตัวเองให้นานๆในวันที่มีคนผลักดันให้ก้าวไปต่อข้างหน้า ถ้าลองเปลี่ยนวิธีการก้าวใหม่ ก็จะทำให้ความเร็วเปลี่ยนไป เราไม่ต้องการแข่งขันกับใครๆแต่ต้องพยายามเดินไปสู่เส้นชัย คนที่แพ้อย่างนี้ ที่ใช้ชีวิตโดยไม่ต้องแคร์อะไรใดๆมากมาย ใช่แล้วความจริงนั้นก็คือ แต่ก่อนก็คงจะเคยวิ่งแล้ววิ่งแล้วมาก่อนนี่ยังไงไม่ใช่เรา ไม่มีเหตุผลอะไรในที่ทำไปแบบนั้นถ้าไม่มีแรงจูงใจเธอจะวิ่งไปไม่ได้เลยถึงจะเป็นยังไงจงลุกขึ้นยืนอย่ามัวใช้ความยาก ก้าวไป เราอาจจะไม่มีใครชื่นชม ในชีวิตของเราก็ไม่สน ช่างมันเธอจะเป็นยังไงก็ช่างมัน อยู่ที่เราทำมันไปหรือยัง ได้เลย ผู้คนที่แพ้อย่างนี้ ทำไมไม่ลองวิ่งดูสักทีสักทีได้หรือเปล่า ลองทำดูครั้งนี้สักคราว ทำให้เต็มที่สักครั้งถึงแม้ว่าจะยังไม่ถึงจุดหมาย ลองนะแค่นิดๆลองแค่10 วิให้เป็นครั้งแรกในรอบหลายๆปีสุดแรงวิ่งเลยใส่เข้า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 ความรู้สึกนี้ทั้งไว้เลย ก้าวไปเลย
ฉันถูกเรียกว่าเป็นคนที่แพ้มาโดยตลอด ฉันเองก็คิดว่าตัวเองเป็นคนที่แพ้มาตลอดเหมือนกัน มันคงเปลี่ยนอะไรไม่ได้หรอก แม้ฉันจะพยายามอย่างเต็มที่แล้ว แต่ฉันจะลองทำดูนะทำในสิ่งที่คนที่แพ้สามารถทำได้ ฝาก CGM48 รุ่นสี่ด้วยนะคะ
เก่งมาก
เก่งมากค่ะ
มา พวกเรา CGM48 รุ่นที่ 4 สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้าวาเลนไทน์ CGM48 เจ้า
สวัสดีเจ้า ชีเน่ CGM48 เจ้า สวัสดีเจ้าเอล CGM48 เจ้า
สวัสดีเจ้า นิชา CGM48 เจ้า
สวัสดีเจ้าหงหยก CGM48 เจ้า
สวัสดีเจ้า สตางค์ปอน CGM48 เจ้า
สวัสดีเจ้าไฟฟ้า CGM48 เจ้า
ค่ะก็ขอต้อนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ พวกเราวง CGM48 นะคะ ก็สำหรับที่ใครยังไม่รู้จักเรานะคะ พวกเรานะคะเป็นวงที่มาจากจังหวัดเชียงใหม่เจ้า ใช่ค่ะ ซึ่งพวกเรานะคะอยู่ภายใต้ 48TH Thailand นะคะ หรือว่าที่ทุกคนเรียกกันว่าวงน้องสาวของ BNK48 นั่นเองค่ะ
ใช่
ใช่แล้ว
และเพลงที่เพิ่งจบไปนะคะก็คือเพลงเฮตาเดทาจิโยค่ะ หรือว่าชื่อในภาษาไทยคือ
สิ้นสุดทางแพ้
ซึ่งเป็นเพลงเดบิวต์ของพวกเรารุ่นที่ 4 นั่นเองนะคะ ดีใจมาก ๆ ที่ได้มาชูเพลงนี้ให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันอีกทีหนึ่งนะคะ พวกเราแบบเต็มที่กันมาก ๆ นะคะ หรือว่าถ้าใครอยากฟังอีกนะคะ สามารถติดตามได้ที่ CGM Official ทุกช่องทางเลยค่ะ MV ออกแล้วนะคะ สามารถไปดูได้ที่ YouTube CGM48 ค่ะ
เย้ ค่ะก็ครั้งนี้นะคะก็เป็นครั้งแรกเลยนะคะของ CGM48 นะคะที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานโชว์นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณงาน Praew Charity ปี 2025 นะคะ ที่เชิญพวกเรา CGM48 นะคะ ได้มาร่วมงานนี้ค่ะ พวกเรารู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ เลยค่ะ และก็ขอแสดงความยินดีกับนิตยสารแพรวครบรอบ 46 ปีด้วยนะคะ ก็ขอฝากเอ็นดูพวกเรา CGM48 ด้วยนะเจ้า
แล้วก็เนื่องในโอกาสครั้งนี้นะคะ เนื่องจากเรามาจากเชียงใหม่เลยถือว่ามาไกลมากๆ ในวงเราก็มี member ที่เป็นคนเชียงใหม่ด้วย อยากจะถามความรู้สึกน้องปลายฟ้าหน่อยค่ะ ที่เป็นคนเชียงใหม่ว่ามาแสดงที่สยามพารากอนครั้งแรกนี่รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ แล้วก็ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ ที่ได้มาแสดงในงานนี้นะคะ ก็คนดูเยอะมาก ๆ เลย ก็ขอบคุณงานมาก ๆ นะคะ ที่เชิญพวกเรามาแสดงในวันนี้นะคะ
ไม่เป็นไร
อยากมาทุก ๆ ปีเลยค่ะ
และแน่นอนว่างานดีๆ อย่างนี้พวกเราจะมาเพลงเดียวไม่ได้นะคะ
ถูกต้อง
แน่นอนว่าขนความสนุกมาให้อีกหลายเพลงเลยค่ะ
ก็ขอเชิญพบกับเพลงถัดไปได้เลยค่ะ เชียงใหม่ 106 ค่ะ
ทางเส้นนี้ ล้อมไปด้วยต้นยาง มีปูนหกพาฉันเข้าไปเจอ เมืองที่งามท่ามกลางหมอกสีจางๆคน รอยยิ้ม มิตรไมตรีเต็มเปี่ยมในทุกๆวันหัวใจอ่อนโยนอบอุ่นและคุ้นเคยมานานก็จะแนะนำให้เธอรู้จักกัน และนำพาเธอมาสักวันหนึ่ง เส้นทางเดินที่หัวฉันกลับมาในค่ำคืนนั้นที่เราได้พบได้เจอได้สัญญา และพรุ่งนี้เป็นอย่างไร อนาคตเลี้ยวไว้ละลางอ่อนโยนกว่าที่ฉันคิดมองไปทุกทางไม่ชัดเจนยังคงต่อตามมาเส้นทางมันใกล้เข้ามาถึงเท่านี้ความรู้สึกดีๆมันอาล้นออกมา มองที่ฉันข้างในแววตาแล้วเธอจะเข้าใจ เธอฉันจะก้าวเดินไป ไปนะไปด้วยกัน หนาวยังมีวันหาย มันค้างกลายเป็นอุ่นไอ บนพื้นดินยังคงกำเนิดเกิดเป็นพันไม้ขึ้นใหม่ ทั้งแหล่งราวที่ตรงไหน จนทุกหม่นหมองและอะไร มันก็กลายเป็นวันดีกับรอยยิ้มที่เคยมีในพรุ่งนี้พรุ่งนี้ให้มาใหม่ แม้พรุ่งนี้เป็นอย่างไร อนาคตพลิ้วไหวละลางอ่อนโยนกว่าที่ฉันคิดมองไปทุกทางไม่ชัดเจนยังคงต่อตามมาเส้นทางมันใกล้เข้ามาถึงเท่านี้ความรู้สึกดีๆมันอาล้นออกมา มองที่ฉันข้างในแววตาแล้วเธอจะเข้าใจ เธอฉันจะก้าวเดินไป ไปนะไปด้วยกัน
ก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เชิญพบกับเพลงต่อไปได้เลยค่ะมะลิค่ะ
ท่ามกลางสายฝน กับผู้คนมากมาย และตัวฉันไม่ต่าง ก็ธรรมดาเหมือนทุกอย่าง ความจริงและฝัน ยังคู่เคียงกันไป อยู่ที่หัวใจ กับคุณค่าที่อยู่ข้างในจะดอกมะลิหอมหอมเย็นๆจะมีใครหันแลมองเท่าไร เธอจะสวยจะสว่างสดใสได้เท่าไรหนอ ความฝันมันไกลไปไหมนะมันยากแต่มันยากว่ายากใดอดเอาเนอะทำไมเนอะต้องสู้นะอย่าท้อตั้งใจแค่มองดูเรียนรู้และตั้งใจว่ามันจะเต่าได้แค่รอคุณค่าในตัวของฉันนะสักวันนะจะให้ทุกๆคนได้เห็นนะได้รู้นะว่าฉันต้องอดทนใช้ทุกเวลากี่ครั้งที่ฝึกฝนและใช้แรงจนมากมายดอกมะลิดอกน้อยค่อยๆเรียงร้อยไป จะดูงดงามและเป็นได้เหมือนมาลัย แต่ที่สุดๆแก่ ความฝันไกลไปไหมนะมันยากแต่มันยากว่ายากใดอดเอาเนอะหันไม่เนอะต้องสู้นะอย่าท้อตั้งใจแค่มองดูเรียนรู้และตั้งใจว่ามันจะเต่าได้แค่รอคุณค่าในตัวของฉันนะสักวันนะจะให้ทุกๆคนได้เห็นนะได้รู้นะว่าฉันต้องอดทนใช้ทุกเวลากี่ครั้งที่ฝึกฝนและใช้แรงจนมากมายดอกมะลิดอกน้อยค่อยๆเรียงร้อยไป จะดูงดงามและเป็นได้เหมือนมาลัย แต่ที่สุดๆแก่โล จะอยากให้ได้อย่างฝัน
CGM48 ว้าว สวัสดีครับน้องๆครับ สวัสดีครับ
อยู่กับเราก่อนนะคะ
โอ้โห น่ารักสดใสมากๆเลยนะฮะ
แนะนำตัวกันก่อนดีไหมเริ่มจากฝั่งนู้นเริ่มจากฝั่งนู้น
สวัสดีเจ้า นิชา CGM48 เจ้า
สวัสดีเจ้า ชีเน่ CGM48 เจ้า
สวัสดีเจ้า สตางค์ปอน CGM48 เจ้า
สวัสดีเจ้า ไฟฟ้า CGM48 เจ้า
สวัสดีเจ้าของโย CGM48 เจ้า
สวัสดีเจ้าเอล CGM48 เจ้า
สวัสดีเจ้าวาเลนไทน์ CGM48 เจ้า
สวัสดีเจ้าหนิงเจ้า
นี่ลุ้นอยู่เลยว่าพี่หนิงจะแนะนำตัวไหม
ไม่มีเสียงกรี๊ดใดๆด้วยนะ
มีฮะมีอยู่ครับมีอยู่ฮะ
น้องๆน่ารักสดใสเก่งมากๆเลยขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งได้ไหมอ่ะ
โอ้น่ารักมากๆเลย
แรงเยอะมาก
เนาะโอ้โหพลังแบบสุดยอดมากเลยอ่ะวันนี้เป็นไงบ้างครับความรู้สึกที่ได้มาร่วมงานกับ Praew Charity 2025 ในปีนี้ครับ คนไหนดีขอเป็นตัวแทนก็ได้นะฮะ
ใครเป็นตัวแทนอ่ะ
ความรู้สึกกันนิดนึง
ความรู้สึกที่มาร่วมงานวันนี้
ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกของพวกเรารุ่น 4 เลยที่ได้มางาน Praew Charity 2025 ค่ะ คือมันเป็นเรียกว่าเป็นงานแรกเป็นที่เป็นงานนอกยานแรกเลยใช่ค่ะ เป็นหลังจากเดบิวต์พวกเราแบบเพิ่งเดบิวต์กันมาใช่ค่ะแล้วก็ดีใจมาก ๆ ค่ะ ที่มีงานดี ๆ จัดขึ้นมาแบบนี้ค่ะ
พวกเราก็ดีใจนะที่น้องๆให้เกียรติมาร่วมงานกับเราด้วยนะคะ
โอ้ น่ารักมากเลยนะฮะ นี่ซึ่งปีนี้นะฮะคอนเซปต์คือ growing together เติบโตไปด้วยกันถ้าถามถึงให้นิยามคำคำนี้ฮะมุมมองของน้องๆ ตัวแทนหนึ่งคน มีความรู้สึกไงกับคำนี้บ้างฮะ growing together ครับ
ค่ะก็คำนี้นะคะรู้สึกว่าการ growing แปลว่าแบบการเติบโตขึ้นใช่ไหมคะที่จริงแบบพวกเราก็เหมือนพวกเรารุ่นสี่เลยค่ะ แบบว่าตั้งแต่พวกเราวันแรกจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ พวกเรามีการเติบโตขึ้นอย่างมาก แล้วก็มีพัฒนาการขึ้นมาก ๆเลยค่ะ ได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองนะคะ ได้เข้าก้าวข้าม comfort zone แบบว่าเก่งขึ้นมากๆเลยค่ะ เหมือนคอนเซปต์ของงานเลยค่ะ
โอ้โห ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
น่ารักมาก
จริงเห็นด้วยเหมือนกับน้องๆเลยที่เติบโตมาด้วยกันเนาะ
เนาะ
เชื่อว่าก็โอ้โหฝึกฝนแล้วก็ผ่านอะไรมาเยอะมาก
ค่ะ พวกเราก็ขอขอบคุณน้องๆที่มาร่วมสนุกกับเรานะคะไหนๆอยู่กับเราบนเวทีแล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายภาพกันเลยดีกว่านะคะอันนี้ช่างภาพงานของเราค่ะ
ได้เลย เอาละครับเดี๋ยวเก็บภาพกันนิดนึงนะครับ
นี่น้องๆเก่งกันมากเลยนะเพิ่งเดบิวต์กันมาแล้วก็